สวัสดีครับวันนี้อยู่กับสวนเกษตรพันล้านนะ วันนี้มากัน สามคน น้องปองแล้วก็พี่ออมนะ วันนี้จะพามาชมสวนนิดๆนะครับ เดินได้เลย
ตรงนี้จะเป็นเอ่อบ่อสระนะคะเลี้ยงปลา
ตรงนี้มันเป็นโอโถ มันกระโดดได้
กระโดดได้เหรอครับ
พอลองกระโดดดู
เฮ้ย ไม่กล้ากลัว
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลาแต่ว่าตอนนี้มันน้ำมันแห้งแล้วนะคะ
อืม
น้ำเริ่มแห้งเริ่มปล่อยน้ำจากฝั่งนู้นมาใส่ฝั่งนี้
เดี๋ยว โอเค ปลาอะไรนะ
น้องไม่ใช่ผม
ปลา
นี่เรียนตรงนี้อ่ะ
ปลานิลหรือเปล่าใช่ไหมปลาปลานิล
ใช่
ไม่ก็ปลาดุกเลยค่ะ
อืม
ต้องพ่อมาตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนเอ่ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไรนะ
บวบใช่ไหม
บวบ
ใช่
นี่เป็นบวบนะคะ
บวบ
บวบตัวนี้ยังไม่โตนะเพราะว่า เพิ่งเด็กเออนะคะตรงนี้ก็จะเป็น
นี่ก็จะ
พวกต้นกล้วยแล้วก็เอ่ออันนี้เขาเรียกต้นแก้วมังกรหรือเปล่า
ใช่ครับ
เราเรียกเกล เกินเกิน
มาเราไปกัน
มันจะน้ำกระโดดได้เลยแล้วกระโดดให้ดูก่อน
ตรงนี้ก็เป็นเอ่อต้นกล้วยเหมือนเดิมแล้วก็จะเป็นต้นมะพร้าวค่ะจะปลูกเป็นสวนๆ
นี่ก็เป็นออก ตัวแล้ว
ตรงนี้ก็บวบเหมือนเดิมนะคะแต่ว่ายังไม่โตอันนี้แก้วมังกรล้วนๆค่ะ
เดิมยังไม่โตนะคะ
อันนี้เหมือนเหมือนเป็นเอ่ออะไรทุกอย่าง จำชื่อไม่ได้อ่ะเหมือน เหมือนเป็น เอ่อ อะไร ข่าหรือเปล่าทุกคน
ใช่ครับ
โอ้ผมอยากไปดูตรงนั้นอ่ะ
มันไกลครับ ไป ไปเยอะมันไกล ไปไป
ปะ
ตรงนั้นนะคะก็จะเป็นสวนค่ะ สวนปลูกอะไรต่างๆ
ตรงนั้นนะคะก็เป็น สวนค่ะ
อุ้ยกินได้ค่ะอันนี้ เอาไปทำน้ำอะไรได้อะไรนะ
น้ำอัญชัน
น้ำอัญชันเอ้ยหนูไม่ได้ทำนานแล้วนะอยากทำมีอันนี้เอาเอาไปเขียนคิ้วป่องไหม
พ่อ
เขียนแก้มไหมเอาเขียนให้สวยๆ
พ่อไม่เคยไม่เคยจะตามรถไถ
ตา
สวยไหมคะ
อะไร
ตาชัว
ทุกคน ทาลิปค่ะ
ฮะ
ทุกคนขาทาลิปค่ะ
ไป
<laughs> เราจะมาดูเป็นเออเมื่อกี้อัญชันนะคะปลูกเป็นสวนๆเนาะมันจะงอกเป็นสวนๆแบบ
จะไปขี่รถไถนะคะ
ตรงที่เราเดินตรงนี้นะคะมาถึงสุดขอบอันนั้นฝั่งแล้วค่ะ
เออ
ถ้าทุกคนอยากให้ไปข้ามเอ่อสะพานตรงนี้นะคะคอมเมนต์มานะคะ
สนุก
บอกมา
เดี๋ยวจะเอ่อสะพานตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะไปข้ามในคลิปหน้าค่ะ
จะมาเปิดเลยนะคะ
ไป
เรามาดูกันตรงนี้
เฮ้ยมานี่ เฮ้ย เดี๋ยวงูเด้อ มานี่
อันนี้นะคะเป็น เอ่อ
ไป ออม พี่ออมไปทางนี้ค่ะ
อันนี้นะคะ เราไปข้ามสะพานกันค่ะ
ไม่ขี่รถไถอ่ะพ่อ
มา
พ่อรถไถอ่ะ
เราจะไปข้ามสะพานนะคะ
ที่ไหนนะพ่อ
ข้ามสะพานกับพี่ออม
พ่อพ่อ
นี่นะคะ ค่ะวันวันก่อนก็จะเจอนี่ค่ะสะพานค่ะแต่ตอนนี้เราไม่สามารถข้ามได้แล้วค่ะข้ามได้อยู่แหละแต่ว่าต้องระวัง นี่ มีเห็ดด้วย นี่ เพราะนี่เห็ด เห็ดกินได้ไหม เห็ด
<laughs> กินไม่ได้
นี่จะพาหรือเปล่าเนี่ย
ใช่มา
เห็ดกินได้ทุกคนอันนี้เป็น
จับ
เดิน
ข้ามสะพานถ้าจะข้ามท่อนี่ก็ยากหน่อยคิดว่าเดินข้ามมาเลยก็ได้ แต่ก่อนเนี่ยตรงนี้มันจะแบบติดกันเลยนะสะพานตรงนี้มันจะติดกัน ไอตอนที่ตอนมันหนึ่งปีที่แล้วนะคะมันติดกันอยู่แต่ตอนนี้
แค่น่ะ
ยี่สิบสี่เอ่อสองพันยี่สิบสี่แล้วเนาะก็จะแบบ เออ
นี่คือหนักพ่อ
ไม่ค่อยอะไรนะคะ แล้วอันนี้จะพาไปดูคอกหมูกันนะคะ เดินข้ามละลอดอันนี้นะคะสวยๆมันใหญ่มากเลยค่ะต้องเดินไปละและหลายที่นะคะ ตรงนี้นะคะ เออ ตรงนี้เหมือนดินมันจะทรุดลงไปอ่ะเพราะว่าไม่รู้เพราะอะไรนะคะอย่าไปเหยียบเชียวละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกเอานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของหอยไปแล้วนะคะตอนนี้ อุ้ยอันลูกหม่อนนะคะทุกคนน่ากินมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บกินกันเลยเฮ้ยทุกคนนี่นี่นี่เอามึงเห็นนะทุกคนเนี่ยไปกินกันดีกว่าทุกคน
นี่ไง
นี่ทุกคนอันนี้มันแดงมากเลยอ่ะมานี่นะ ขึ้นไปเก็บกัน ทุกคน หวาน ต่อไปนะคะ กินลูกหม่อนก่อนค่ะอร่อยมาก เรากินอาสีดำๆนะคะมันจะได้อร่อยนะคะ แต่ว่าอ้อมสังเกตเห็นเอ่ม อันนั้นนะคะ
ขึ้นไปเก็บกัน
ที่มันอยู่
อะ
คุณครับ
มันดำนะคะ น่าจะหวานน่าดู
อ๋อ
นี่ เราจะหาเก็บให้คุณเอ็มเกษตรพันล้านกินนะคะ ข้างบนที่มันจะอันหนึกแบบดำๆนะคะ กินเลยค่ะ
จะเอาบังข้าวกิน อุ้ยจะไหล
อุ้ยอยากกินข้างบนเนี่ยมันดูแบบดำๆฮะไหน
เนี่ยเนี่ยพี่ออมเนี่ย ออม
อ๋อนี่ไง นี่นะคะทุกคน
นนทางนู้นนั่นหนึ่ง
นี่
โชว์หน่อย
อร่อยมาก อร่อยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเหมือนน้องเหนือค่ะ เพราะว่า เก็บไม่ถึงก็เข้าตัวเตี้ยเกิน นี่คือต้นหม่อนใหญ่มากแต่ที่บ้านยังไม่หมดนะคะ
อืม
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา
นี่นี่
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูเอ่อที่บ้านนะคะ
อืม
หวานค่ะ หวานมาก
ก็ได้ เดินไปข้างๆ
มาค่ะ ขอกินอันสุดท้ายนะคะ นี่ทุกคนตรงนี้มีแต่ลูกดำๆเลยอ่ะ
จะรู้ดำๆเลยอ่ะ
นี่เป็นสวนกล้วยนะครับอันนี้ มาดูมะม่วงงาช้างแดง อยู่ตามพื้นเต็มไปหมดเลย
มาค่ะทุกคน เก็บได้สามอันเลยอร่อยมาก ใครจะมาเที่ยวนะคะ แวะได้ค่ะ ถามสอบถามคุณเอ็มเกษตรพันล้านนะคะ จะรู้เรื่องเลยชัดเจน ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นอืม
วางเก็บได้แล้ว
พวก เหม็นมากๆไปดีกว่าค่ะ ระวังชุดนะคะ ตรงนี้มันชุดอยู่ ต้องระวัง ตรงนี้ก็จะเป็นพวกมะม่วงนะคะ ใหญ่มากค่ะ
ม่วงงาช้างแดงค่ะ
ใหญ่มากเลยค่ะ อยากปีนขึ้นไปบนนั้นเลยค่ะ
ไป
อร่อยค่ะ อ๋อจะเป็นอ้อยค่ะ รู้สึกชอบกินมากเพราะมันหวานหวานค่ะ มันหวานนะ อร่อยมาก จะเป็นหมูนะคะ อันนี้ตัวใหญ่เท่าวัวเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ลุกไม่ขึ้น
ติดหนักนะ
ตัวใหญ่เกินนะคะ
จะคลอดแล้ว
อีกประมาณยี่สิบเก้านะยี่สิบเก้า
อืม
ถ้าหมูมันอยากกินอ่ะ
<laughs> มุม
หมูมันจะออกแล้วพ่อ เร็ว
ให้ฝนเขารู้จักเก็บกินนะคะทุกคน
อ่ะปิดคลิปเลย
สำหรับวันนี้ โอ้ยเดี๋ยวรีวิวม่วงตรงนี้แป๊บนึงนะคะสวยดี มานี่เลยค่ะ
เร็ว พ่อ จะบินไปเก็บบุญนั้นน่ะ
ใหญ่มากค่ะใหญ่เท่ามือเลยใหญ่กว่ามืออีก เนี่ยทุกคน สามารถสั่งได้เลยนะคะทุกคนที่ Facebook นะคะ ไลน์แอดเกษตรพันล้านเซเรนนะคะ
วุ้น
นะฮะอย่าเพิ่งเก็บครับยังไม่สุกครับ
เพิ่งเก็บค่ะอย่าเพิ่งเก็บค่ะอย่าเพิ่งเก็บค่ะอย่าเพิ่งเก็บ
อย่าเพิ่งเก็บ
อยากไปดูตรงนั้นอ่ะ
พาขึ้นไปตรงนี้ไปไปไปที่กระท่อมเลยครับ
ขึ้นไปค่ะขึ้นไปดูเล้าไก่กันนะคะ เดี๋ยวขออีกสักหน่อยนะคะก่อนจะปิดคลิปนะคะให้ไปดูเล้าไก่ก่อนนะคะว่ามีไข่มีอะไรหรือเปล่า โอ๊ยระวังนะโอ้โอ๊ย น้องเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหม
วาย
ล้มใส่ขี้ควายค่ะ ระวังเนี่ยไอ้พวกน้ำน้ำอะไรตรงนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ต้นกะเพรามาไหนระวังนะ ถึงแล้วค่ะเล้าไก่เล้าไก่เล้าไก่นะคะ เสียงหมาเสียงสุนัขข้างกระท่อมนะคะทุกคน หาอะไรก็ไม่รู้ นี่ถึงแล้วเล้าไก่เล้าไก่อีกแล้วเล้าไก่ ทุกคนมีไข่ไหมเนาะ นี่นะคะ อันนี้เป็นกระท่อมไก่นะคะทุกคนใหญ่มากเลย นี่ เล้านะคะแล้วก็เล้าแล้วแล้วก็เล้าตรงนี้
รถไถได้บางอย่างขึ้นจัง
เล้าตรงนี้จะเป็น อะไรไม่รู้นะคะ
รถไถเราอยากขึ้นจัง
อันนี้ห้องน้ำค่ะ อ่ามีมีอะไรนะที่เคยปั่นให้น้ำมันออกค่ะแต่ตอนนี้ปั่นไม่ได้แล้ว
จักรยาน
นั่นแหละค่ะรถไถค่ะ
รถไถค่ะ
เอาก่อนเอาก่อน ขึ้นเลยค่ะขึ้นได้ใช่ไหม
อืม
หนูจะนั่งยังไงของมัน ฮะ
กินได้
ไม่กล้ากินมันคืออะไร
เชอรี่
จริงเหรอ
น้อง
ถ้ามันนั่งได้
น้อง น้องกินไหม
ทุกคนหันมานี่ก่อนค่ะ เอามารอดพ้นจากนี้
อม
เชอรี่ดีกว่านะคะทุกคนเพราะมันเปรี้ยวค่ะ
เอาลงบอกอยากขึ้น พ่อพี่ออมลงบอกอยากขึ้น
นี่ เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวอ่ะ
ออมลงเอาบอกอยากขึ้น
มาขึ้นมาเลยค่ะ
ไม่ก็อยากนั่งอ่ะ อยากครับ
อมจะขับ
บอกอยากครับ
เราอยู่ที่นี่ถึงข้ามวันได้ไหม
ออมบอกอยากครับ
สำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
ออมออมออมจะนั่ง
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
ออมออมบอกจะเหยียบด้วย